สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการเรื่องนี้มีจริงโดยกันตชาติเกษมสันต์ ณ อยุธยากันอีกครั้งนะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันวันนี้ ภาษาบาลีกล่าวว่าเป็นเรื่องปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ แปลว่าอันวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตนครับ ท่านผู้ฟังเคยฝึกสมาธิกันไหมครับ พระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านกล่าวไว้ว่ากรรมฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้มีสี่สิบแบบ ถ้าแบ่งเป็นหมวดได้ก็มีสี่หมวดคือ สุขวิปัสสโก เตวิชโช ชละพิญโย ปฏิสัมพิทัปปโต วันนี้ผมขอเล่าในหมวดของเตวิชโชก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ผมเคยฝึกมโนมยิทธิตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำและครูสมาธิที่ได้มโนมยิทธิสอนที่ซอยสายลม หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่ามโนมยิทธินี้จะคล้ายคลึงกับเตวิชโช แต่มีกำลังสูงกว่า เป็นกรรมฐานเพื่อเตรียมตัวที่จะปฏิบัติเพื่ออภิญญาหกต่อไปข้างหน้า หลวงพ่อสอนมโนมยิทธิสำหรับคนที่ต้องการพิสูจน์ว่าเรื่องนรกสวรรค์มีจริง และเรื่องการปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้ถ้าเราปฏิบัติจริงครับ ตอนนั้นผมก็ปฏิบัติมโนมยิทธิได้ในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปผมก็มีภาระเรื่องการเรียนหนังสือและการทำงานที่มากขึ้น ทำให้ผมมีโอกาสปฏิบัติบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ แต่เมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผมได้ไปเป็นพิธีกรและผลิตรายการพุทธประทีปของช่องห้า จึงมีโอกาสได้ไปกราบสัมภาษณ์หลวงพ่อสง่าธิมา วัดใหม่เจริญราษฎร์กรุงเทพมหานคร เมื่อบันทึกเทปเสร็จ ตอนไปลากลับ หลวงพ่อท่านเมตตาเอาเหล็กจานจานกระหม่อมให้และผมก็สัมผัสได้ถึงพลังของหลวงพ่อที่ลงมาบนหัวผม ผมจึงกราบเรียนถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อสอนสมาธิด้วยไหมครับ ท่านตอบว่าถ้าแกจะเรียนฉันก็จะสอนให้ หลังจากนั้นผมก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์และเรียนสมาธิกับหลวงพ่อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประสบการณ์จากการนั่งสมาธิกับหลวงพ่อสง่านั้นเริ่มจากวันแรก ตอนเย็นท่านจะพาผมไปนั่งสมาธิในโบสถ์เก่าแล้วก็ปิดไฟเมื่อนั่งสมาธิกับหลวงพ่อท่านก็สอบอารมณ์ก่อนว่าเราเคยนั่งมาหรือไม่ ทำได้แค่ไหน โดยที่ผมยังไม่ได้กราบเรียนหลวงพ่อมาก่อน ปรากฏว่าหลวงพ่อท่านบอกว่าแกเคยได้มาแล้ว แต่แกไม่ได้ปฏิบัติต่อเนื่อง ผลการปฏิบัติจึงผลุบผลุบโผล่โผล่ และท่านก็บอกผมว่า ตอนที่ผมกำลังปฏิบัติกับหลวงพ่อ มีกุมารทองมาฉุดแขนผม แล้วก็เรียกพ่อพ่อกลับบ้านกันเถอะ หลวงพ่อท่านก็เลยดุเอาว่าพ่อแกจะมาเรียนสมาธิจะมาขวางทำไมให้เป็นบาป ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับ วันนั้นผมได้นำกุมารทองของหลวงพ่อแย้มวัดสามงามติดรถไปด้วย แต่ก็ไม่ได้กราบเรียนหลวงพ่อสง่าเลยครับ หลวงพ่อท่านเห็นเองรู้เองครับ และหลวงพ่อบอกผมว่าระยะแรกให้มาฝึกติดต่อกันเจ็ดวันเป็นอย่างน้อย ผมจึงไปเรียนตามที่หลวงพ่อท่านเมตตาแนะนำให้ แต่ละวันก็จะมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นแบบพิสูจน์ได้ อย่างเช่นวันต่อมาท่านสอนให้นั่งสมาธิและถอดจิตเดินไปข้างหน้า ระหว่างในสมาธิผมก็นึกในใจว่าหลวงพ่อจะให้ผมเดินไปไหน มีแต่ป่า สองข้างทางดูแปลกๆ เดินตรงไปเรื่อยๆ ก็ไม่เห็นจะเจออะไรสักที ในสมาธิผมก็เดินไปบ่นไป จนผมไปเจอกับกลดพระธุดงค์ขวางอยู่ข้างหน้า ผมก็ก้มลงกราบ เสร็จแล้วพระธุดงค์รูปนั้นก็เปิดกลดออกมา กลายเป็นหลวงพ่อสง่านั่งอยู่ในนั้นครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อสง่ากระแอม บอกผมว่าให้ออกจากสมาธิได้ แล้วเราก็มานั่งคุยกัน เริ่มจากหลวงพ่อบอกผมก่อนเลยว่า ไอ้นักข่าวมันเป็นยังไง เดินบ่นตลอดทาง เจอฉันอยู่ในกลดตกใจมากใช่ไหม แล้วท่านก็หัวเราะนะครับ แต่ละครั้งที่นั่งสมาธิเนี่ยท่านจะทำอย่างนี้เสมอ เพื่อเป็นการยืนยันและสอบอารมณ์ว่าเราปฏิบัติได้จริงหรือเปล่า หลวงพ่อยังเคยให้ผมนั่งสมาธิแล้วบอกว่าวันนี้จะพาไปเที่ยว หลังจากนั้นผมก็พบว่าตัวเองมาอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่ง คล้ายกับตลาดมอญที่สังขละบุรี ตลาดที่นั่นเขาขายอาหาร ขายน้ำ ขายกาแฟ ปาท่องโก๋กัน แล้วอยู่ๆก็มีคนที่นั่น ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเป็นวิญญาณหรือเปล่านะครับ ส่งโค้กให้ผม ผมก็ดูดโค้กนั้นแล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจดี ทันใดนั้นหลวงพ่อสง่าท่านก็กระแอมขึ้นมา บอกว่าออกจากสมาธิได้ พอออกจากสมาธิปุ๊บ ท่านก็ถามผมว่า เป็นยังไง กินโค้กชื่นใจไหม เชื่อฉันไหมว่าในสมาธิกินโค้กได้ ชื่นใจด้วย ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง หลังจากนั้นก็มีน้องที่ช่องห้า ขอมาเรียนสมาธิกับหลวงพ่อด้วยเหมือนกัน พอเรียนไปได้ระยะหนึ่ง น้องเขาก็เริ่มได้สมาธิขั้นต้น หลวงพ่อก็บอกเราสองคนว่า วันนี้ฉันจะพาไปเที่ยว แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนยังไง เรานั่งสมาธิกันไปได้สักพัก หลวงพ่อก็กระแอมอีกครั้ง บอกให้ออกจากสมาธิได้ คราวนี้หลวงพ่อถามเราสองคนให้พูดพร้อมกันว่าเห็นอะไรบ้าง น้องที่ไปด้วยบอกว่า หลวงพ่อพาไปขี่ปลาวาฬ ปลาวาฬพ่นน้ำตรงหัวขึ้นมา ส่วนผมกราบเรียนหลวงพ่อไปว่า ผมเห็นหลวงพ่อพาไปขี่ช้างที่ลำธาร แล้วช้างก็พ่นน้ำขึ้นมาครับ หลวงพ่อก็แซวน้องอีกคนว่า แหมขี่ปลาวาฬ ไอ้ยอดมันพูดถูก ฉันพาพวกแกไปขี่ช้าง แปลว่าจิตแกยังไม่นิ่งพอ ต้องปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องที่แปลกที่อธิบายยากอยู่เหมือนกันครับ นอกจากนั้นก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อบอกผมว่าให้เข้าสมาธิแล้วเดินไปทางทิศตะวันออก ในสมาธิผมก็เห็นตัวเองเดินเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่ง แล้วได้พบกับฤาษีตนหนึ่ง ท่านได้เมตตาสอนวิชาทำตะกรุดให้ พอท่านสอนเสร็จ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าให้ออกจากสมาธิได้ แล้วหลวงพ่อก็บอกผมทันทีว่า ปกติฉันจะพาลูกศิษย์ฉันไปเรียนวิชากับฤาษีและครูบาอาจารย์ตามนี้แหละ แล้วก็ได้วิชากันไปหลายคนนะ และภายหลังผมก็ได้ลองทำตะกรุดนั้นขึ้นมาให้หลวงพ่อตรวจดู ท่านก็บอกว่าใช้ได้ และในเวลาต่อมาผ่านไปหลายปี เมื่อผมได้มีโอกาสไปกราบพระอาจารย์สุริยันจันทวันโน ที่วัดป่าฉัพพรรณรังสีจังหวัดชัยภูมิ พระอาจารย์อีกรูปหนึ่งของผม ผมก็ได้นำตะกรุดนี้ให้ท่านดู โดยไม่ได้เล่าอะไรให้ท่านฟัง ท่านจับดูแล้วท่านหัวเราะ บอกผมว่า ตะกรุดนี้ตัวช่วยเยอะนะเนี่ย มีทั้งพระทั้งฤาษี ใช้ได้ใช้ได้ แล้วท่านก็หัวเราะครับ เป็นอันว่าผมได้วิชานั้นมาจริงๆ โดยมีครูบาอาจารย์รับรองถึงสองรูปเลยครับ มีอยู่วันหนึ่งตอนผมเรียนสมาธิกับหลวงพ่อสง่า ในสมาธิผมก็ได้เห็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งเดินเข้ามาหาในโบสถ์ที่เราเรียนสมาธิกัน หลวงพ่อก็บอกว่าให้ออกจากสมาธิได้ ผมก็กราบเรียนถามหลวงพ่อว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครครับ หลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวฉันค่อยบอกแก คืนนั้นพอเรียนสมาธิเสร็จ หลวงพ่อก็พาผมเดินไปที่ศาลาแห่งหนึ่งในวัด ซึ่งพอไปถึงแล้วจึงรู้ว่าเป็นศาลาไว้ศพ มีศพหนึ่งนอนอยู่บนศาลา และมีรูปตั้งเอาไว้ข้างๆ หลวงพ่อบอกว่าให้ดูรูปสิ เหมือนที่แกเห็นเมื่อกี้นี้ไหม ผมก็กราบเรียนหลวงพ่อว่าใช่เลยครับหลวงพ่อคนนี้เลยครับ หลวงพ่อบอกว่าโยมแม่ฉันเองแหละ ผมก็เลยกราบโยมแม่ของท่านแล้วก็กราบหลวงพ่อครับ เป็นอันว่าสมาธิวันนั้นก็ใช้ได้อีกวันหนึ่งนะครับ หลังจากเรียนสมาธิไปได้ระยะหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ของน้องที่ไปเรียนสมาธิด้วยกัน เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำบนถนนสายหนึ่ง เสียชีวิตทั้งคู่ วันงานสวดศพน้องเขาก็ถามผมว่า ช่วยดูคุณพ่อคุณแม่เขาให้หน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็เล่าให้เขาฟังตั้งแต่ตอนเกิดอุบัติเหตุเป็นยังไงบ้างนะครับ สามแยกที่รถคว่ำเป็นยังไง และสภาพรถเป็นยังไง น้องเขาก็บอกว่าผมอธิบายได้ถูกหมดทุกอย่างเลย แล้วเขาก็ถามต่อว่า และตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของเขาอยู่ที่ไหน ผมก็ลองดูต่อไป ก็ไปเห็นคุณพ่อเขานั่งเก้าอี้โยกอยู่หลังบ้านของเขา น้องเขาบอกว่ามีเก้าอี้โยกอยู่จริงๆ อยู่ที่หลังบ้าน แล้วคุณพ่อของเขาก็ชอบนั่งตัวนี้เป็นประจำ และผมก็ไปเห็นตู้ปลาของเขามีปลามังกรอยู่ตัวหนึ่ง น้องเขาก็บอกว่าอุตส่าห์ไปเห็นได้อีกนะว่ามีปลามังกร หลังจากนั้นผมก็ได้คุยกับคุณพ่อของเขา คุณพ่อเขาก็ฝากข้อความมาบอกน้องเขาสองสามประโยค พอผมเล่าให้น้องเขาฟัง น้องเขาก็ร้องไห้โฮเลยครับ บอกผมว่ารู้ไหมพี่ยอดนี่คือคำพูดที่คุณพ่อบอกกับเขาทุกวัน นอกจากนั้นในสมาธิคุณพ่อเขาก็ฝากบอกน้องด้วยว่า ไม่ต้องเป็นห่วง สมมติว่าชื่อเอกันแล้วกันนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเอนะ ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเอนี่คือใคร น้องเขาก็ร้องไห้อีกบอกว่าเอคือชื่อเล่นของคุณแม่เขาเอง และผมก็เลยแนะนำให้เขาไปทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีต่อไปนะครับ เรื่องที่เล่ามานี้ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตน ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ เพราะนี่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์จากการนั่งสมาธิของผม ฌานที่ได้แบบนี้ภาษาพระเรียกว่าโลกียฌาน เป็นฌานของปุถุชนคนธรรมดาที่ข่มกิเลสไว้ในขณะหนึ่งเท่านั้น เหมือนกับหินทับหญ้า ไม่ใช่โลกุตตรฌานอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านดับกิเลสได้ ซึ่งจะไม่มีวันเสื่อมนะครับ ที่เล่ามานี้ส่วนหนึ่งเพราะอยากให้ท่านผู้ฟังเกิดแรงบันดาลใจในการปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้ การปฏิบัติไม่จำเป็นต้องเห็นอะไรก็ได้ เราเรียกว่าสุขวิปัสสโก ครูบาอาจารย์หลายรูปท่านก็เข้าถึงอรหัตผลด้วยวิธีการนี้มากมายครับ จากเรื่องที่ผมเล่ามานี้ผมยืนยันว่าเรื่องนี้มีจริงครับ และถ้าท่านชอบเรื่องราวแบบนี้รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามเรื่องนี้มีจริงโดยกันตชาติเกษมสันต์ ณ อยุธยาครับ สวัสดีครับ